เอาแล้วนะครับ สวัสดีครับ พบกับผม RedHoodX กันอีกแล้วนั่นเอง วันนี้กับผม Red กับในเกม Roblox ในแบบ A Universal Time ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวในส่วนตัว Chrono Warden จากตัวคลิปที่แล้วที่ผมทำการสุ่มให้ทุกคนดูไปนะครับผม ขออนุญาตย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ Chrono Warden นะครับ เป็น stand Mythical วิธีการ craft ก็คือใช้ Mythical Shard ในการที่ได้จากการสุ่มแบนเนอร์ แล้วก็ทำการใช้ทั้งหมด สาม ชิ้นคู่กับ Mysterious Fragment นะครับผม เพื่อ craft ในส่วนตัว Chrono Warden นะครับผม โอเค ผมเกริ่นมาประมาณนี้ หากอยากดูตัวเต็มหรือข้อมูลเต็มไปสามารถไปดูในคลิปสุ่มได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะครับผม ตัว Chrono Warden นะครับผมจะมี passive ทั้งหมด สาม passive พร้อมกับ หนึ่ง passive ซ่อนนะครับ ต้องพูดว่า หนึ่ง passive เสริมที่ไม่ได้มีการอธิบาย หนึ่ง passive เสริมนั่นก็คือการ blink ปกติจะเป็นการ dash ผมจะให้น้องผม dash ไปข้างหน้านะครับ dash ด้านหลังก็ได้ด้านหน้าก็ได้ยินด้วยกันนะ เดี๋ยวให้เขา dash นะครับ กด dash อย่างเดียว นี่นะครับ แต่ถ้าเรากดเราจะเป็นการ blink นะครับผม จาก dash เป็น blink แล้วจะไกลกว่าอย่างที่เห็นนะครับ นี่ไกลกว่าในระยะหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองกดพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วกดต่อ เพื่อจะเช็ค cooldown นะ ผมจะหันหลังอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะหันอย่างนี้นะครับ แล้วเช็ค cooldown หนึ่ง สอง สาม ถ้ากดได้กดต่อเลยนะ อ่ะ เห็นนะครับผม เราจะ dash ได้รัวกว่านะครับผม หรือคือ blink ได้รัวกว่า ในส่วนของตัว Chrono ค่อนข้างจะโกงในการ running ต้องพูดเลยว่า running หรือการหนีการต่อสู้อะไรก็ตามมันค่อนข้างจะรัวกว่านะครับผม ประมาณนี้นะ โอเค อย่างต่อมานะผมสาม passive หลักนะครับผม passive แรกนะครับผมขออนุญาตเปิดข้อมูลขึ้นมาเป็น Continuum Rapture นะครับ Continuum Rapture นะครับผมเป็นในส่วนของตัวการทำ True Damage ก็คือหากอีกฝั่งติดย่อยสลายหรือผุพังอยู่ แล้วเราทำการใช้หมัดหนัก หมัดหนักที่ว่านี้จะเป็น skill พิเศษนะครับผมก็คือ Chrono Stack นะครับผมใส่กับคนที่ติด ดี เค อยู่เราจะทำการระเบิดเป็น True Damage ผมขออนุญาตทำให้เป็นตัวอย่างนะครับผม นี่คือการทำให้ติด ดี เค นะครับ และใช้หมัดหนักหรือคือหมัดเวลาของมันนะครับ จะทำ True Damage เป็นสีขาวเมื่อกี้ เก้าสิบหก Damage นะครับผม ประมาณนี้นะ ค่อนข้างจะขี้โกงและโหดเอาเรื่อง ส่วน skill เดี๋ยวผมจะอธิบายเสริมนะครับว่ามันมาจากอะไรยังไง อันนี้คืออธิบาย passive นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ติดจุดย่อยสลายนะครับผมแล้วก็ปล่อยหมัดนะครับผม True Damage ประมาณนี้ โอเค passive ที่สองนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวไปในส่วนของตัวฮิวเลือดก่อนแล้วกัน อ่า passive ที่สองนะครับผม ก็คือในส่วนตัว Time Reversal นะครับผม passive นี้นะครับ จะทำการใช้คู่กับตัว Time Angel นะครับผม ผมจะวางไว้นะ ปุ๊บ แล้วให้น้องผมตีนิดนึง แค่ทีเดียว อ่า ประมาณนี้เลือดลดไปสามสิบนะครับ หากเรากดกลับล่าง เราจะฮิวเลือดกลับมา ยี่สิบห้า หน่วย จากหลอดซ้ายบนนะครับผม จะเห็นว่าเลือดผมกลับมาเป็น สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ฮิวมา ยี่สิบห้า หน่วย แต่ในกรณีที่เราเจ็บหนักอยู่แล้ว ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม อ่ะ ขออนุญาตเจ็บหนักเลย ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ ปุ๊บ นะครับผม แล้วผมกดล่างนะครับ ปุ๊บ แล้วผมตีน้อง หรือตีผู้เล่นอีกฝั่งนะครับผม ปึ๊บ นี่นะครับอ่าตัวเองฮิวมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วเรากลับร่างเดิม เราจะเสียเลือดไปประมาณ ยี่สิบห้า หน่วยนะครับผม ก็คือมันจะเป็นการฮิวได้ก็ต่อเมื่อเราเจ็บจากเลือดปัจจุบัน คือเราทิ้งเลือดปัจจุบันไว้เท่าไหร่ อย่างเช่นทิ้งไว้ร้อยหนึ่งแล้วเราไปเจ็บ แล้วเราเจ็บเหลือห้าสิบเราจะกลับมาฮิวเป็นเจ็ดสิบห้าแต่ถ้าเราเลือดร้อยหนึ่งแล้วเราไปตีศัตรูแล้วเราฮิวเป็นร้อยยี่สิบห้าเราจะกลับไปอยู่ที่ร้อยเดียว มันจะไม่ให้เกินจากที่เราเคย save ทิ้งไว้นะครับผม ประมาณนั้นนะครับ การเล่นดังนั้นระวังตัวนิดนึง โอเค แล้ว passive ที่สามนะครับผม เป็นในส่วนของตัวการ revive นะครับผม ผมจะเรียกอย่างนี้หรือคือ temporal resurrection นะครับผม โอเค เดี๋ยวจะใช้ดูเป็นตัวอย่างนะครับคือการชุบชีวิตนะครับ มา โอเค ตอนนี้เราเลือดจะหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดร่างนะครับ ฟึบ นี่ครับผม จะทำการ revive กลับมานะครับ เลือดประมาณหนึ่งนะ ไม่ถึงขั้นเต็ม ใช้ได้แค่หนึ่งรอบนะครับ จนจนกว่าเราจะตายอีกรอบหนึ่ง ก็คือตายปุ๊บจะไม่ชุบแล้วรอบนี้ นี่ก็คือพลังในการชุบชีวิต revive นั่นเองนะครับ ข้อเสียตามที่เราเห็นได้ชัดนะครับ หากศัตรูมี เอ่อ เมื่อกี้ที่ส่วนเมื่อกี้เป็น poison net ใช่ไหม ไม่ก็ flaming อะไรก็ตามนะครับ ที่ว่ามันทำให้ติด อ่ะ ลองตีมา ปุ๊บ นี่คนเห็นไหมครับ มันจะติดไหลอยู่แป๊บหนึ่ง หากเราโดนติดไหลตาย <laughs> ต้องเรียกว่าไหลตายนะครับผม หากเราติดไหลตาย มันจะไม่ชุบชีวิตให้เรานะครับ อ่า โอเค ขออนุญาตให้น้องฆ่าก่อนแล้วกัน เพื่อรีวิว skill อื่นได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ไหลตาย เราไหลตายนะครับ ไม่สามารถชุบชีวิตได้ โอเค ถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ควรรู้เลย ก็เป็นข้อสูญเสียได้ชัดเจนนะ สาม passive นี้นะครับ ขอแนะนำว่าให้คุณเลือกใช้ดีๆนะครับ ว่าจะใช้อะไรบ้าง เพราะย้ำว่าหลังจากนี้ผมจะรีวิว skill แล้วมันจะมีเยอะมาก ซึ่งการจะใช้ครบสาม passive ใน combo skill เดียวเนี่ย มันยากมากนะครับ เตือนไว้แล้วนะ โอเค งั้นเรามาต่อกันเลยนะผม skill เริ่มต้นนะครับผม E R แล้วก็ V เป็นสาม skill ที่เขาค่อนข้างที่จะให้มาตั้งแต่ต้นนะครับ มา ท่าแรกนะผมตัว E Punch Barrage หรือคือหมัดรัวนะครับ จะเป็นการต่อยหมัดรัวไปอย่างนี้ครับผม ค่อนข้างที่จะแล้วหมัดสุดท้ายทำการ knock back ศัตรูนะครับผม ประมาณนี้จะต่อยรัวมาก เป็นหมัด เอ่อ Punch Barrage ผมจะตั้งชื่อ มันตามชื่อมันนะ ผมจะไม่ขออนุญาตอธิบาย skill นะ ว่า E หรือ R อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมันแต่ละคนเซตปุ่มไม่เหมือนกันนะครับ อีกรอบนึงนะครับผม Punch Barrage ประมาณนี้ครับผม ค่อนข้างที่จะสวยและดูดี แล้วก็ damage ค่อนข้างที่จะรัว เพราะว่าเป็นหมัดรัวเนาะ มันก็รัวแต่ว่าแรงไม่มาก แล้วแต่คนอัพนะครับ ต่อมานะครับผม skill Pummel skill นี้จะเป็นลูกเตะนะครับผม จะเป็นการเตะอย่างนี้ครับ เตะไม่กี่ฮิตแล้วก็ถีบออกไประยะไกลนะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบนะ cooldown จะประมาณกลางๆนะครับ ไม่ได้เร็วเวอร์ แต่ก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปนะครับผม แต่ว่าจะใช้ลำบากนิดหนึ่งมาปุ๊บ ประมาณนี้ครับผม อ่า และต่อมา skill ที่ให้มาอีก skill หนึ่งก็คือ Time Angel นะครับผมที่ไว้เล่นกับ passive ก็คือการตั้งเวลาไว้อย่างนี้ ซึ่งเราจะสามารถ warp กลับไปได้นะครับผม อย่างนี้ กดอีกรอบหนึ่งเพื่อ warp กลับมา สามารถที่ผมอธิบายไปแล้วนะ โอเค และอีกอย่างหนึ่งนะครับผม Time Angel สามารถที่จะกดค้างได้นะครับ เพื่อเป็นการเซตไปข้างหน้าหรือเซตไปที่อื่นนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับผม ไม่ได้เซตอยู่ที่จุดเรายืนเพื่อเอาไว้หลอกศัตรูแล้วเรา warp ไปข้ามหลังศัตรูได้ประมาณ ก็แล้วแต่การเล่นนะครับผมมันต้องมีสมาธินิดนึงนะอ่ะ โอเคสาม skill ที่มันจะให้มาประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาอธิบาย skill ต่อๆมากันเลยนะครับงั้นเรามาเริ่มไปทีละท่าในส่วนของแรก Chrono Cannon นะครับผมอ่ากระสุนปืนในท่านี้เป็นท่าทำมาหากินมาก Chrono Cannon จะมีกระสุนที่ค่อนข้างที่จะไกล คือยิงไกลมากไกลแบบน่าจะไกลสุดแบบได้ก็ว่าได้นะแต่สนามนี้สนามนี้ได้นะมาเดี๋ยวจะยิงใส่ให้ดูนะครับ Chrono Cannon นะครับถ้ายิงท่าแรกจะค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมนี่มา จะยิงให้ดูให้ดูได้เหมือนใกล้ๆนี่ประมาณนี้ครับหกสิบแปดจุดแปดศูนย์ คือนี้ผมอัพมาสองร้อยแล้วก็ยิงได้แต่ Chrono Cannon นะครับไม่ได้มีดีแค่การยิงไกลหรือว่าเป็นแค่กระสุนในการโจมตีระยะไกลของตัว Chrono Warden นะครับคุณสามารถที่จะชาร์จเพื่อยิงให้โหดกว่าเดิมได้อย่างนี้ชาร์จนัดแรกนะครับผมปุ๊บเป็นขั้นสองจะทำการยิงและดูดออกมาแล้วทำ damage ระเบิดแต่ damage จะน้อยลงนะครับเป็น สี่สิบเก้าจุดเจ็ดแปด อย่างนี้นะครับผมจะทำการดูดรวบได้ประมาณนี้นะครับผมโอเคและต่อมากระสุนแบบที่สามนะครับผมชาร์จขั้นสุดท้ายนะครับ ครับผม damage จะน้อยลงแต่สามารถที่จะหยุดเวลาถอยหลังได้นะครับผมโอเคท่าต่อไปนะครับผมเป็นท่าที่ให้มาอีกท่านึงผมลืมอธิบายไปก็คือ fast forward นะครับผมเป็นการเร่งเวลาเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะครับมันจะต้องเก็บ stack นิดนึงนะเพราะว่าท่านอ่ะผมขออนุญาตเก็บ stack แป๊บนึงนะครับท่านี้จะใช้ stack ประมาณยี่สิบห้าโอเคนี่ fast กด Q fast forward นะครับผมโอ้ใช้ห้าสิบเลยจะทำการเร่งเวลาทำให้ทุกอย่างเร็วขึ้นนะครับ blink ก็ blink เร็วขึ้น dash ก็ dash เร็วขึ้นแล้วก็โจมตีเร็วขึ้นนะครับครับผม แล้วก็ช่วยในเรื่องของกระสุนด้วยครับจะชาร์จเร็วขึ้นแป๊บเดียวก็คือชาร์จขั้นสามแล้วประมาณนี้ครับผมในส่วนตัว fast forward วิ่งเร็วขึ้นโจมตีเร็วขึ้นทำทุกอย่างเร็วขึ้นนะครับผมสามารถใช้แม้กระทั่งกระสุนนะครับยิงออกไปเร็วขึ้นประมาณนี้ ผมว่าช่วยได้เยอะนะผมว่าขี้โกงด้วยโอเคถ้าต่อไปนะผมในส่วนของตัว Chrono Infusion นะครับผมเป็น ability ต่อไปตรงนี้นะข้างๆ Chrono Cannon นะครับผม skill นี้จะใช้ในระยะประชิดนะครับผมเป็นท่าที่ผมเอาไปใช้ตอนรีวิวในส่วนของตัว passive แรกก็คือ True Damage ทุกคนน่าจะจำกันได้นะครับอ่าผมจะใช้นะครับทำการต่อยศัตรูอย่างนี้ครับผมจะทำให้ศัตรูมีร่างที่โดน mark ไว้และศัตรูจะ warp กลับมาในระยะเวลาประมาณสามวิไม่ก็สองวิประมาณนั้น จะใช้ยากนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะชาร์จหมัดช้ามากก็คือผมก็ไม่มั่นใจว่าจะใช้ยังไงดีแบบเราต่อยไปปุ๊บแล้วก็เนี่ยศัตรูเดินหนีได้ แต่ในระหว่างนี้เราสามารถที่จะ ทำให้ศัตรู warp กลับมาได้นะครับแต่ก็ต้องคิดดีๆนะ แล้วก็ขออธิบายเสริมนิดนึงในส่วนของตัว passive นะครับผมตรงเนี้ยถ้าเราใช้ท่านี้ก่อนใช่ไหมครับเพราะว่าผมรีวิวท่านี้ให้ดูแล้วใช่ไหมเป็นการต่อยถ้าหากเราใช้ท่า ดิเอ่อ decay ก็จะทำงานเหมือนกันนะครับอะไรก็ตามที่ศัตรูยังติดในช่วงของระยะย้อนเวลาอยู่จะโดนหมดนะครับผมประมาณนี้นะเป็นหมัดย้อนเวลาโอเคอย่างต่อมานะผมในส่วนของตัวท่า Collapse Time Echo นะครับผมท่านี้จะเป็น Utility Move นะครับผมอ่านยากนิดนึงนะขออภัยจะเป็นการใช้คู่กับตัว Time Echo อย่างนี้นะครับผมนี่ตัวนี้ เราต้องใช้คู่กันนะ จะทำการเซตร่างแยกไว้นะครับผมแล้วพอเรากดตัว T จะระเบิดย่างแยกนั้นทิ้งและทำการผลักศัตรูออกหรือคือแบบระเบิดให้กระเด็นนิดนึงนะครับผมอ่าทำจังหวะได้ เอาไว้กันศัตรูดักล่างเรานะครับแล้วก็เสกร่างนี้แล้วก็กดปุ๊บแล้วก็พุ่งเข้าไปคอมโบได้ประมาณนั้นครับผม เอาไว้ไม่ให้ศัตรูดูร่างเราง่ายๆ ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าแล้วแต่ความคิดคนนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมว่าเราจะเล่นยังไงก็แนะนำว่าลองคิดดูดีๆ ช่วย knock back ได้ช่วยทำ damage ได้นิดนึง โอเคท่าต่อมาครับผม fracture เป็นการสร้างหนามแทงครับผม spike นะครับผมหนามไปข้างหน้าอย่างนี้ครับ แล้วจะทำการติด decay หรือก็คือผุพังหรือย่อยสลายประมาณนั้นแล้วแต่ว่ากันไปนะครับ เสื่อมโทรมอ่ะ เป็นเวลาสามวิประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งข้อดีของอันเนี้ยมันจะมีอย่างหนึ่งเลยก็คือ หากในกรณีที่เราเจอคนเลือดเยอะหรือเจอมอนเยอะมันก็ช่วยได้ดีมากครับ เป็นท่าที่ผมแนะนำไว้ฟังเพราะว่า ability ตัวนี้จะทำการกัดกร่อน ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ max เอช พี เป็นเวลา สาม วิ ก็คือมัน ยิ่งมอนเลือดเยอะอะไรเงี้ยมันจะช่วยได้เยอะมากเห็นไหมครับ เลือดมันจะลดไปฮวบๆเลยทุกคน โคตรขี้โกงอ่ะท่านี้ผมบอกเลยว่าท่าฟาร์มชั้นดีเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูท่าต่อไปกันเลยนะครับผม ในส่วนของท่าต่อไปก็จะเป็นในส่วนตัว Hall นะครับผม ผมจะอ่านอย่างนี้แล้วกัน Hall นะครับผม จะเป็นการ summon ตัวนาฬิกาออกมาด้วยความเร็วนะครับ อย่างนี้ นี่เร็วมาก และเป็นท่าระยะประชิดนะครับ cooldown กลางๆนะ โอเค เดี๋ยวจะใช้ดูว่าข้อดีของมันคืออะไร ท่า Hall นะครับ จะทำการหยุดเวลาศัตรูไปเสี้ยววิ ในกรณีนี้ผมขอแนะนำว่า อย่างนี้ครับผม ต้องใช้ใกล้ๆเลยนะครับ ถึงจะโดน ต้องคุมแบบยัดหน้าเลย ค่อนข้างที่จะยาก หรือถ้าเกิดอยากให้ใช้ชัวร์ผมก็จะทำแบบที่ผมทำก็คือการ combo หมัด หากเรา combo หมัดนะครับผม อย่างนี้ โอ้ย มันไม่ออกแป๊บหนึ่ง หนึ่ง สอง ก็คือมันต้องต่อยก่อนนะครับ ต่อย combo สักสามที แล้วก็กด G ประมาณนั้น หรืออะไรก็ได้ อะไรก็ได้ที่มันเป็นท่าต่อ combo แต่ว่าใช้ยากนิดนึง แนะนำว่าคิดดีๆก่อนใช้ แต่ถ้าใคร combo เป็นก็ค่อนข้างที่จะโกงมากเลยนะครับผม แล้วก็กดไป แล้วก็ต่อได้ท่าอื่นได้ในช่วงเวลานั้นประมาณนั้นนะครับผม อันนี้ผมกดช้านิดนึงนะ เพราะว่าเมาส์ผมไม่ค่อยดี โอเค ท่าต่อมาที่เราจะรีวิวเป็นในส่วนตัว Playtime Over นะครับผม เป็นท่า Ultimate Move ที่เอาไว้หยุดเวลา ค่อนข้างจะเท่ เดี๋ยวผมขออนุญาตต้องใช้หลอด หนึ่งร้อย เลยนะครับ เนี่ยมา หลอด หนึ่งร้อย ละ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ให้ดูนะครับ ตรงนี้แล้วกันนะ นี่กด Playtime Over ครับผม กดไปทำการกระโดดขึ้นฟ้า เสกนาฬิกายักษ์ลงมานะครับผม แล้วก็กระแทกลงพื้น ตุ้ม ระยะเวลาหยุดค่อนข้างที่จะกว้างมาก แล้วก็ทำ damage ใส่โดยรอบด้วยนะครับ ใครที่อยู่ในระยะโดยรอบจะโดน damage เหมือนเมื่อกี้ตรงนี้นะ ก็โดน damage ก็ค่อนข้างจะแรงระดับหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีระยะเวลาหยุดที่ค่อนข้างที่จะนานนะ อันนี้ผมไม่ได้อัพเพิ่มนะ ก็นานใช้ได้ ประมาณนี้ครับผม cooldown นาน แล้วก็ใช้หลอดเยอะ หนึ่งร้อย ประมาณนั้นนะครับ แต่สามารถที่จะ combo ในระหว่างหยุดเวลาได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูท่าต่อไปนะครับผม ท่าต่อไปนะครับ มีในส่วนของตัว ท่าที่ชื่อว่า Thermal นะครับผม อ่า Thermal ตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเอาท่านี้ออกก่อน Thermal นะครับผม เป็นท่ากระทืบพื้น ซึ่งจะไม่สามารถโดนขัดได้นะครับ เหมือนกับตัวหมัดที่ผมต่อยย้อนเวลานะ อย่างเงี้ยผม ต่อยพื้นนะครับผม ทำการยก knock up ศัตรูขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่สามารถโดนศัตรูขัดได้ ก็ประมาณนี้ เอาไว้ทำจังหวะ เอาไว้เรา dash เข้าไปหาศัตรูแล้วก็ต่อยลงพื้นไปเลย อะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะครับผม ก็ใช้ได้ ตอนเล่น combo ถือว่าใช้ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไปดูท่าต่อไปเลยนะครับผม ท่าต่อไปในส่วนของตัว Temporal Temper นะครับผม อ่า ชื่อค่อนข้างที่จะเท่นะ Temporal Temper นะครับ จะต้องใช้ Stamina ประมาณหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตชาร์จ Stamina เหมือนเดิมนะครับผม ปุ๊บ โอเค ชาร์จเต็มละ Temporal Temper นะครับ จะเป็นการสร้างกับดักข้างหน้าอย่างนี้ครับผม จับศัตรูไว้ แล้วศัตรูจะโดนวอล์กกลับมานะครับ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งประมาณนี้นะครับผม อ่า ก็ใช้ Stamina ประมาณนึงนะ เดี๋ยวจะลองใช้ดูอีกรอบ ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ แปดสิบ จะอธิบายอย่างนี้ว่า แปดสิบ แล้วกัน เอาไว้ใช้ต่อย combo อะไรอย่างนี้ ผมใช้ประมาณ ยี่สิบห้า ครับ สร้างศัตรู ศัตรูจะออกไปไหนได้ไม่มาก เพราะว่าจะโดนวาร์ปกลับมาที่เดิม ทำ damage ประมาณหนึ่งด้วย อ่า ถือว่าใช้ได้เป็นกับดัก แต่ในกรณีนี้ผมแนะนำว่าใช้ตอนต่อสู้ combo ระยะประชิด เพราะว่า เหมือนตัว G นะครับ ใช้เป็นท่า combo ได้ แต่ถ้าเรามาใช้ไกลๆเนี่ย มันจะต้อง มันจะเป็นวางเงี้ย ต้องให้ศัตรูเดินมาเหยียบ อย่างนี้ครับผม อ่า คือมันไม่ได้อยู่ถาวรนะครับ มันมีเวลาหายนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้ลำบากนิดนึง ก็เลยไม่แนะนำให้ใช้วางไว้ล่วงหน้า เพราะมันดักศัตรูยาก แต่ในกรณีที่คุณมีท่าต่อยหมัดจะเวลา คุณต่อยโดน คุณวางกับดักลงพื้น นั่นแหละครับ เป็น combo อ่า คิดได้ไงวะเนี่ยผมเนี่ย ผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้เหมือนกันเมื่อกี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูท่าต่อไปกันเลยนะครับผม ท่าต่อไปนะครับผม หลังจากเป็นท่า tap แล้ว เราก็จะต้องมีท่า เอ่อ riposte ไหม ก็คือเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับผม นี่ มีเคาน์เตอร์ด้วยนะ โอเค ถ้าเคาน์เตอร์นะครับ การกดจะทำการมีร่างแยกมาอย่างนี้ นี่ ค่อนข้างที่จะเท่ เอาไว้เคาน์เตอร์ศัตรูแต่ว่าประมาณเสี้ยววินะ ก็คือต้องกดใช้ให้พอดีเป๊ะๆด้วย เดี๋ยวเรา cooldown เพราะว่า cooldown จะกลางๆนะครับ ถือว่ากลางค่อนข้างนาน แต่ว่าเป็นท่าทำมาหากินที่ผมชอบใช้เพราะว่าสามารถที่จะ dash ไปหาศัตรูเพื่อทำจังหวะหลอก แล้วก็กด B เดี๋ยวจะกด B นะ ต่อยมานะ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ นี่ครับผม ต่อยศัตรูขึ้นแล้วเราก็สามารถ combo ต่อได้ นี่ค่อนข้างที่จะเท่นะ แล้วก็ขี้โกงด้วยผมว่าใช้ได้นะครับผม เท่และขี้โกง โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามารีวิวท่าต่อไป เป็นท่าสุดท้ายนะครับผม Ultimate Move อีกแบบหนึ่งนะครับผม มา อย่างแรกก่อนอื่นก่อนใดเรามาเก็บหลอดกันนิดนึงนะ ตามมา เพราะว่าตัวท่านี้เราจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ในโหมดของ Fast Forward นั่นเองนะครับผม ขออนุญาตยิงกระสุนไปก่อนนะ โอเค เปิด Fast Forward นะครับผม ปุ๊บ อย่างนี้ อ่า ผมลืมเอา skill มาจะเลยละ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาใหม่ได้นะครับผม มันมี skill นี้มีชื่อว่า เอ่อ Temporal Onslaught อ่า ชื่อโคตรเท่อะทุกคน เดี๋ยวเรามาเก็บ stack ใหม่นะ stack เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะต้องใช้หลอดนะครับผม โอเค ก่อนครับผมเก็บ อย่างแรกเราต้องเปิดร่างนี้ก่อนนะครับผม ก็คือในส่วนตัว Fast Forward เร่งเวลานะครับผม มา ต่อมาเราต้องใช้ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบห้า เออ สามสิบห้า เดี๋ยวใช้ skill ดูนะครับ เป็นการพุ่งไปข้างหน้าอย่างนี้ ยี่สิบห้าก็ได้ ท่านี้ทำ damage ค่อนข้างที่จะแรงนะทุกคน ถือว่าแรงระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้หลอดเนี่ยไม่เยอะ หรือก็คือคุณมีหลอดสักประมาณ เจ็ดสิบห้า ก็ใช้ได้แล้วไง ก็คือคุณแปลงร่างใช้ ห้าสิบ แล้วก็อีกสัก ยี่สิบห้า หรือ สามสิบห้า นี่แหละ ก็ใช้ท่านี้ ก็ถือว่าดีนะครับ ดีกว่าท่าหยุดเวลา เพราะว่าท่าหยุดเวลาใช้ร้อยหนึ่ง แต่ว่าการจะใช้มันมีระยะการพุ่งที่ค่อนข้างจำกัด ก็คือถ้าใช้ไม่โดนก็วืด <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับผม นี่ก็คือ skill ทั้งหมดของตัว Chrono Warden นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะละเอียดมาก ผมว่ามันเยอะและละเอียด แต่ผมก็อธิบาย skill แบบรวบรัดในแบบของผมนะ หากใครคิดลองใช้ก็ลองไปใช้ดูได้นะครับ เพราะว่าการที่ผมอธิบายคู่คู่กับการใช้ combo ซึ่งก็ลองไปปรับเปลี่ยนกันเองนะครับ ว่าจะประมาณไหนนะ แล้วก็ต่อมาเราดูท่า pose นะครับผม กด P pose นี่ ก็ใช้ได้ เดี๋ยวผมขออนุญาต pose อีกรอบ อย่างนี้นะครับผม นี่ผมจะเป็นมุมกล้องอย่างนี้ดูเอานะ ค่อนข้างที่จะสวยใช้ได้นะครับผม ถือว่ามีเวลาด้านหลังด้วยนะ อ่า ประมาณนี้ เท่ ดูดี โอเค ส่วนตัว S ไม่มีคำพูดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ส่วน skin ผมก็ยังไม่มีนะ โอเค ประมาณนี้ นี่คือในส่วนตัวรีวิว skill Chrono Warden ทั้งหมดนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูบอกเลยว่า เพลินสนุกแล้วก็ขี้โกง แต่ว่าเล่นยากนิดนึง เพราะว่ามันต้องยิงให้โดน ต้องอะไรให้โดนก็สู้ๆครับผม ใครได้มาก็ขอให้มีความสุขกับตัวละครนะครับผม แล้วก็ขอให้ฟาร์มกันเพลินๆนะครับ ใครดวงไม่ดีก็ฟาร์มยาวๆเหมือนผมนะครับผม สุ่มไปไปตั้งเยอะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไซก็ไปซาลาอยู่ครับ แล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ว แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับผม แล้วก็สุขสันต์ Merry Christmas นะครับผม ไปเจอกัน บ๊ายบายครับ
お家の中には私だけの秘密の楽園。部屋着に着替えて YouTube ビージーエムにカップラーメン食べてイベント走りきるんだ。お風呂に入ってひゃく数えて。